สวัสดีครับ ท่านอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER CHANNEL นะครับ วันนี้มาดูในส่วนของซีล ซีลดุมล้อนะครับ อันนี้เป็นซีลดุมล้อ มาดูนะครับส่วนประกอบภายในนะครับ มันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ เริ่มตั้งแต่เราถอดเนาะ ถอดน็อตนะครับ น็อตล้อนะฮะหกตัวออกมา ถอดล้อออกไปนะฮะ แล้วก็มาถอดในส่วนของน็อตดุมนะครับผม น็อตดุมก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว แปด ตัวนี้นะฮะ ในส่วนประกอบต่างๆนะครับ ตัวซีลที่รั่วนะคือตรงนี้นะครับ นี่ประมาณประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของคูโบต้านะครับ คูโบต้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนประกอบต่างๆ มีแค่นี้นะฮะ ไม่เยอะนะครับ ส่วนบริเวณนี้เขาเรียกว่าซีลเพลาตั้งนะครับ เพราะมันตั้งอยู่เนาะ นะ ตั้ง อันนี้เขาเรียกซีลเพลานอนหรือดุมล้อนะครับ เพราะว่ามันนอนอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอดนะครับ อถอดดุมออกมานะครับผม ถอดลูกปืนนะฮะ แล้วก็จะมีแผ่นเกือกม้าตรงนี้นะฮะ ระวังนะฮะ ถ้าลืมใส่เนี่ยล้อสาสามารถหลุดออกได้นะครับผม แล้วก็ตัวเฟืองนะครับ ลูกปืน แล้วก็มีโอริงนะฮะ สำหรับกันกันอ่าของเหลวนะฮะ พวกน้ำมันคานหน้าอะไรออกมานะครับ ตัวเฟืองตัวนี้ก็จะประกบกับเฟืองดอกจอกที่เป็นเฉียงๆนะครับ ที่ผมเคยได้รีวิวไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนประกอบของซีลเพลาตั้งนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ ที่เราเห็นใน YouTube นะฮะ ที่เขาถอดนะครับ มันมีอะไรมันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ถอดล้อออกมา ถอดน็อตออกมานะฮะ ถอดดุมออกมานะฮะ ก็หลุดออกมาเลยเนี่ยทั้งยวงนะฮะ แล้วก็มาถอดลูกปืน ถอดเกือกม้า ถอดอะไรต่างๆนะครับ ตามรูปนะครับ ประกอบเข้าก็ประกอบตามรูป อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นหรือว่าดูดูในคลิปแล้วก็อาจจะงงๆนะครับ คลิปนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ